สวัสดีนะคะ
ไป
วันนี้ก็ตอนช่วงบ่ายๆนะคะบ่ายสี่โมงเย็นนะคะ พาน้องโมแฮอาบน้ำนะคะ เข้าในหมู่บ้านนะคะ เข้าค่ำหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ เข้าอีกสักหนึ่งบ้านแล้วก็จะพาน้องพักนะคะ
ไป เอา
พักวัดเหมือนเดิมนะคะแม่แม่พักวัด ฝากแม่แม่ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้องโมแฮของเราด้วยนะคะ เดินตาม เดินตามตูดโมแฮ คือทีมงานนะคะจักรยาน ทีมงานจักรยาน เดินตามตูดกันต้อยต้อยนะคะ พ่อควรถือกูไปเก็บที่รถนะคะ โมแฮก็เดินตามนะคะ จะเอาคุไปเก็บ <laughs> ที่รถนะคะโมแฮเขาก็เดินตามพ่อควรนะคะ ดูนะคะ
มันตัวอะไร คืออำนาจมันว่า
เอาพ่อควรสวัสดีแม่แม่หน่อย เดี๋ยวสวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดีสายจ้ากันแล้วจ้าสายสายสายจ้าเสียง ขอเสียงมาแล้ว
ขอเสียงพ่อควรหน่อย
จ้า
เอาพ่อควรไม่มีเสียงเลยคะวันนี้
สวัสดีครับ
เอาอะไรดีคะวันนี้พ่อควรสักหน่อยไหมคะ
วันนี้ไม่เอา ไม่เอาอะไรแล้ววันนี้
สักหน่อยไหมคะพ่อควร
อากาศมันร้อน
มันร้อนนี่แหละสมควรเอานะคะพ่อควร
นี่แหละค่ะ มันจะเข้าไปสู่ลำโพงหันสู่จอแล้ว
ควรก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะไลฟ์หน้ามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ